สวัสดีครับ อยู่กับผมครับแชมป์วชิราวิทย์อัคราวิสิทธิพลฮะแล้วก็ตอนนี้ครับอยู่ที่บ้านธูปหอมสมุนไพรและแน่นอนเลยฮะสวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณลุงสุวัฒน์นวลสะอาดนะฮะขออนุญาตเรียกคุณลุงต้อยก็แล้วกันนะฮะ
ครับผม ครับผมครับผม
คุณลุงต้อยนี่เป็นใครในนี้ครับ
อ๋อเป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษานะฮะ
พร้อมทั้งเป็นเจ้าของกลุ่มอาชีพด้วย
ครับ
ครับผม
อยากจะทราบเหลือเกินว่าบ้านธูปหอมสมุนไพรเนี่ยครับมีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างฮะ
เมื่อก่อนนี้เราเป็นชาวสวนนะ
ครับฮะ
เป็นชาวสวน
ที่นี่
ใช่ทำสวนกันหมดเลยทำสวน
อ๋อ ครับ
มีสวนพุทราสวนมะม่วงสวนมะพร้าวสวนขนุนปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ครับ ฮะ
ภัยพิบัติน้ำท่วมเลยหัวเรา
อ๋อ ขนาดนั้นเลย
ใช่ไปน้ำท่วมเลยหัวเราแล้วต้นไม้ก็เริ่มสลายไปกับน้ำเออนี่เรา
อ๋อก็เลยเรียบไปด้วยเลย <chuckles>
จะคิดทำยังไงกับมัน
ครับ
จะกลับสู่สภาพมาหลายปีห้าหกปี
อืม
สุดท้ายก็เลยคิดว่าจะเอาอะไรมาแทนสวนแต่จะรักษาสวนบางอย่างอยู่ไว้
ครับ อืม
ก็เดินทางออกจากเกาะเนี้ย
ครับ
ไปข้างนอกไปหาความรู้มาก็ได้องค์ความรู้มาเยอะแยะเลยแต่ที่องค์ความรู้ที่ได้มามีทั้งสัมพันธ์กับชุมชนไม่สัมพันธ์กับชุมชน
อ๋อ ฮะ ครับ
สุดท้ายเราก็มาสรุปที่ว่าตัวแรกเลยที่ชุมชนยังหลงเหลือจากน้ำท่วม
ครับ
สมุนไพร
สมุนไพรนั่นเอง
เออเราก็เลยมาคิดทำอะไรที่เกี่ยวกับสมุนไพรดีกว่า
ฮะ ครับ
แต่ต้องมาคิดต่ออีกว่าสมุนไพรตัวใดวะที่คนต้องใช้ทุกวัน
อ่านั่นน่ะสิ
ใช่ไหมไปมันมีกันเยอะมันมีเยอะมันมีกันเยอะ
ฮะ <laughs> เยอะมากเยอะมาก
สุดท้ายก็ถามถามชาวบ้านถามคนนั้นเนี่ยเอ้ยบ้านนี้ใช้อะไรทุกวัน
ครับ อ่า
เขาบอกบอกจุดไล่ยุง
อ๋อ
เขาบอกจุดไล่ยุง เกิด
เกิดไอเดียขึ้นมาทันทีเลย
เออไอเดียไว้ ทำสมุนไพรเกี่ยวไล่ยุงดีกว่า
ฮะ
ทีนี้ไอ้สมุนไพรไล่ยุงเนี่ยถ้าเราทำเหมือนเขา
ครับ ก็เดิมๆก็ไม่มีอะไรต่างเนาะ
อืมมันไม่มีอะไรพิเศษ
อ่า
สุดท้ายเราก็ต้องไปเพิ่มองค์ความรู้
ครับ
ไปเรียนเกี่ยวกับทำธูปหอมไหว้พระมา
เดี๋ยวนะครับแล้วคิดยังไงถึงไปเรียนทำธูปว่าเอ้ยมันจะตอบโจทย์แทนที่กันยุงได้อย่างเงี้ยฮะ
เออเพราะตอนนั้นอะไปเรียนวิชาอื่น
อ๋อครับ
แต่วิชาอื่นมันเต็มหมด
<laughs> อ๋อเหรอ <laughs> สังงั้นอ่ะเออ
มีอาจารย์แก่ๆอยู่คนผู้หญิง
ครับ
สอนทำธูปอยู่
อ่า
นะธูปตัวนี้ไม่เหมือนคนอื่นมันเป็นธูปเจ็ดสี
อืม
สำหรับจุดตามวันน่ะ
ครับ
แต่เอ้ยไม่มีอะไรเรียน <laughs> หมดแล้วเนี่ยก็เรียนแต่วะ
แสดงว่าตอนเรียนธูปเนี่ยยังไม่ได้เกิดไอเดียว่าเอ้ยจะเอาธูปมาต่อยอดไล่ยุง
จะไปทำอะไรอยู่ ใช่ใช่ใช่ก็เรียนเรียนไปได้ไหมเพราะไม่รู้จะเอาอะไรเรียนแล้วอ่ะ
อ๋อ <laughs> อ่าครับ
ก็ไปเรียนมาได้กลับมาแท่งเดียว
กลับมาแท่งเดียว
ราคาแพงมากด้วย
เท่าไหร่แท่งนั้น
พันเก้าร้อย
<laughs> คือค่าเรียนทั้งคอร์สเลยใช่ไหมครับเออ
ใช่ พันเก้าร้อยบาท แล้วกลับมาถึงบ้านก็เอามาให้ญาติเอามาให้น้องให้ลูกดูโอ้แท่งเนี้ยพันเก้า
ครับ
มันจะมาเกิดอะไรกับชุมชนเราได้ปะ
อืมก็ยังคิดไม่ออกอีกว่าธูปแท่งนั้นจะต่อยอดยังไง
เออใช่ใช่ใช่
เออ
สุดท้ายก็เดินเที่ยวในเกาะนี่นะ
ครับ
มันมีสวนหนึ่งเขาปลูกตะไคร้หอมอยู่เยอะ
ฮะ
เฮ้ยถ้าเราตะไคร้หอมมาใส่ในธูปดูดิ
ครับอื
พิสดารไหมวะ
ม
มันก็ติดปัญหาว่า มันจะแปรรูปตะไคร้หอมได้ไงวะ
<laughs> ครับ
ใช่ไหมสุดท้ายก็ต้องเอามีดมาสับนะมูเนกปั่นครกมาตำ
อันนี้คือเรียนเรียนรู้ด้วยตัวเองเลย
ใช่เอาครกมาตำอะไรผมก็เกิดกลิ่นเกิดอะไรเนาะ
ครับ
ก็เลยจับมาใส่ในธูปไหว้พระตรงนั้นนะ
อืม
แล้วก็ให้ชาวบ้านใช้
ครับ
ปรากฏชาวบ้านบอกเฮ้ยดีนะหอมดี
ครับ
แมลงไปดียุงไปดี
อ่า เริ่มเป็นจุดเริ่มต้น
อ่าไอเดียไอเดียอะไรไอเดียแล้วแต่สิ่งที่มันเขาบอกหลักหนึ่ง
ครับ
หมดไวจุดไฟแล้วหมดไวอ่ะฟืด
อืม ฮะ
เราก็ต้องมาคิดต่อเอาแต่รูปร่างมันเล็กไปอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วก็มาพัฒนา
ครับ พัฒนาคือไม่ได้หยุดแค่ตรงนั้น แต่ว่าเอาข้อดีข้อเสียมาพัฒนาต่อยอด
ใช่ ใช่ครับถ้าเราเอาอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นทางตันของเรา
อ่า
เราอยากให้คนมาหลายๆรอบ
เป็นแหล่งเรียนรู้
ใช่หลายๆรอบก็คือก็ไปเรียนหลายๆตัวมา
ครับ
แล้วมาขยายให้กับคนที่ว่างงานอยู่
อื
ก็แล้วกลายมีจักรยาน
ม
มีผ้ามัดย้อมเย็นมีผ้ามัดย้อมร้อนมีทำธูปมีทำขนมไทย
ครับ ครับ ฮะ เป็นการอบรมอาชีพไปด้วย
ใช่อบรมอาชีพไปด้วยนะ
ฟังแล้วก็อยากจะทำบ้างเลยครับ คุณลุงต้อย
เออได้ได้ได้
เดี๋ยวพาผมไปทำ
พาไปทำ
ทำอะไรดีวันนี้
ก็มีทำก็ทำทั้งธูป
<laughs> อ่ะ
เห็นไหม
ได้ได้
อ่าทำทั้งผ้ามัดย้อมเย็น
ครับ
ผ้ามัดย้อมร้อน
ครับ
สามตัวตัวดังสามตัวดังสามตัวดัง
อย่าเสียเวลาเลยถ้างั้น อยากทำแล้วครับไป
ไปไป ไปเลยครับ
ไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปครับ
<laughs> และตอนนี้ฮะเราก็อยู่ที่บูธสาธิตวิธีการทำผ้ามัดย้อม
เย็น
เย็นกับร้อนนี่ยังไงฮะ
คือเย็นได้หลายสีสารพัดสี
แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ร้อนได้สีเดียวเนี่ยร้อนหลังๆได้สีเดียว
อ่า อย่ารอช้าเลยดีกว่าครับคุณลุงต้อยฮะ
ได้ผ้ามีผ้าเนาะ
มาครับ เราต้องมีผ้า
ผ้าอ่า
อันนี้เอาไปทำอะไรอะฮะ
ตะเกียบคืออุปกรณ์
ตะเกียบแล้วก็
ที่จะทำให้เกิดลายของผ้า
อ๋อ แต่ก็ต้องก็คือใส่ยางรัดไปด้วย
ใส่ยางรัดเพื่อเพื่อนักท่องเที่ยวทำหรือคนอื่นทำจะได้สะดวก
ครับ
เสร็จแล้วก็น้ำน้ำโรยบนผ้านิดหน่อย
อ๋อนะฮะ
น้ำโรยบนผ้าชื้นให้ผ้ามีความชื้นเนาะ
ครับทำไมต้องให้ผ้ามีความชื้นด้วยครับ
ถ้าถ้าไม่ชื้นปุ๊บลายออกไม่ดี
อ๋อ
ผ้ามันเรียงกันไม่ได้ ได้เสร็จแล้วก็ตะเกียบหนีบ
ตะเกียบหนีบ
อ่าตะเกียบหนีบนี้เลยอ่าหนีบปุ๊บ
ครับ
อ่าหมุนนะครับใช้มือหมุนเลย
อ๋อ ฮะ
ปุ๊บแม่มันยามันจะไปแล้วไปปั๊บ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 เนี่ยแล้วก็มีคนตบนะปั๊บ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 
อ๋อ ครับ ให้มันแบนๆครับ
อ่าไปเลยไปไปเลยไปไปเลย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  ไปไม่ไปใช้มือเนาะเนี่ยไม่ไปใช้มือไม่เป็นไร
<laughs> มือใหม่มือใหม่
อ่าอย่างเงี้ย
ฮะ
อ่าไม่ปุ๊บเสร็จอ่าถอดตะเกียบออก
ประมาณนี้ ครับ อึ๊บ
ถอดตะเกียบอ่าเนี่ยมันก็เป็นก้อนเนาะ
เป็นก้อนฮะ
เป็นก้อนเสร็จแล้วมันก็จะลักษณะแบบเงี้ยหนังยางรัด
คือเอาหนังยางรัด
รัดเพื่อแบ่งช่องเพื่อลงในการง่ายในการลงสี
อันนี้คือสำเร็จแล้วที่สวย
อ่าที่สวยอ่าเงี้ยจริงๆก็สวยจริงๆก็สวยไหมเนี่ย
และสมบูรณ์แบบ <laughs> ถ้าเทียบกับของผม อันนี้ก็ได้ใช่ไหมใช่ไหม
หน้ามันสวยเท่ากันแหละ
อ๋อนะฮะ
พอเราทำที่ด้านหลังนี่ด้านหน้าอ่าเงี้ย
นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้
แล้วก็ไปลงสีตามช่องเนี่ย
ครับ
อ่า
ก็ลงสีแล้วก็จะเป็นลวดลายต่างๆ ตามที่เราเห็นเลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยอ่าลายเนี่ยใช่แล้วก็มีหลายๆสีก็สีสันแพร่วๆ
สวยงามมาก ฮะ
สีเดียวก็ออกไปข้างหลังนี้
อ๋อ เรียกได้ว่าไม่ได้ยากเกินไปนะครับ
โอเคครับ ใช่
แล้วก็สามารถจริงๆอ่ะ สามารถทำแล้วก็สร้างอาชีพได้ด้วยนะฮะ
ผม
เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับที่นี่ คุณลุงมีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนที่ดูเราอยู่ไหมครับ
ถ้าสนใจกิจกรรมที่บ้านธูปหอมสมุนไพรเนาะ
ครับ ฮะ
มีตั้งแต่ขี่จักรยานเชิงอนุรักษ์
ขี่จักรยาน
ผ้ามัดย้อมเย็น
พามาย้อมเย็นอันนี้
อ่าผ้ามัดย้อมร้อน
ครับ ร้อนก็มีเหมือนกัน
อ่าร้อนก็มีเหมือนกันทำธูปไล่ยุง
อ๋อ ธูปไร่ยุง
ก็สนใจมาที่บ้านธูปหอมสมุนไพรแล้วกัน
ครับ
ครับ
มายังไงครับ แนะนำนิดนึงยากไหมฮะ
ก็ ไม่ยากเราอยู่ที่บางน้ำผึ้งนะใกล้ๆกับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าสนใจก็โทรมาหาเราก่อน
อ่า
ศูนย์ สอง แปด หนึ่งห้า
ครับ
ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า
ครับ
ศูนย์ แปด หก ห้า หก เก้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์
โทรมาได้เลยคุณลุงต้อยรอรับสายอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
นะ แล้วก็ที่นี่ได้ข่าวว่ายังมีหลากหลายสถานที่หลากหลายแหล่งที่ให้น่าเรียนรู้อยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปท่องเที่ยวก่อนนะฮะแล้วก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันอย่างนี้ขอบคุณคุณลุงต้อยมากครับขอบคุณมากเลยครับใครที่อยากจะมาก็เชิญมาได้เลยครับ
ใช่ครับ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับเหมือนกันครับผม